ไบรอัน เอ็มเบโมครับ เดอะแบกแมนยูณปัจจุบันตำแหน่งปีกขวานะครับ โอวีอาร์อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบก็เป็นอะไรที่ปลาบปลื้มใจนะครับเพราะว่านานๆทีเนี่ยจะมีนักเตะแมนยูเข้ามาที่เป็นการที่พอเล่นได้อะประมาณนั้น ซึ่งตัวนี้อาจจะเก่งก็ได้นะครับแลกแต้มเนี่ยถูกมากเลยแค่สองร้อยจิ๊กซอว์เท่านั้นเดี๋ยวไปลองกันไปครับสำหรับใครที่ต้องการเติมเกมครับผมก็ขอแนะนำร้าน Cookie Land Shop ถูกกว่าเติมเองนะครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จดทะเบียนบริษัทตามกฎหมายนะครับเติมง่ายได้ทั้งเพจและก็ไลน์นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมเรื่องเติมเกมเร็วให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop มามาไบอันเอเบโมครับดูหน้าตาก่อนเลยยังกะเลบอลเจมนักบาสอะไรวะเนี่ยแต่ว่าเสื้อสวยนะเนี่ยทีมเทพทีมเทพแมนยูครับซึ่งพลังงานเนี่ยให้มาสี่ดาวครึ่งกับท่าสกิลสี่ดาว โอ วี อาร์ อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบห้านะครับสำหรับเม็ดส้มส่วนเรื่องของแต้มสกิลเนี่ยผมอัพมาก็คือการเลี้ยงบอลอันนี้มันแล้วแต่การใช้งานนะถ้าคุณเอาไปเล่นเป็นกองหน้าเนี่ยก็สามารถอัพการยิงก็ได้แต่ว่าส่วนตัวผมจะเอาไปเล่นเป็นตำแหน่งปีกขวานะครับแล้วก็ work rate ตัวนี้มันเป็นสูงสูงด้วยก็จะมีจังหวะที่ลงมาเล่นเกมรับต่ำผมก็เลยไม่ได้อัพเป็นการยิงมานะครับแต่ว่าพลังแฝงเนี่ยให้ playmaker มานะส่วนเรื่องของค่าพลังข้างในครับที่เด่นๆเลยเนี่ยก็คือการเลี้ยงบอลมันแน่นอนอยู่แล้วเพราะผมอัพแต้มสกิลมาใช่ไหมการเลี้ยงลูกครับการควบคุมบอลอยู่ที่สองร้อยกว่าๆนะครับก็ลงไปถึงความว่องไวด้วยอยู่ที่สองร้อยหกซึ่งถ้าเรามาดูจากส่วนสูงกับน้ำหนักเนี่ยผมว่ามันน่าจะเป็นตัวที่พิวนะครับถึงร่างกายมันจะดูแบบป้อมๆซะหน่อยนะตัวจริงในเกมก็อาจจะประมาณนั้นร่างกายในเกมนะครับความแข็งแรงให้มาก็ถือว่าพอประมาณไม่ได้เยอะอะไรมากมายแต่ว่าการกระโดดกับการมงเนี่ยให้มาสลับปีกตัวเล็กนะผมว่าแค่นี้ก็เพียงพอแล้วความเร็วครับไม่ได้เป็นรองใครเลยสปีดต้นสปีดปลายอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบกว่าๆนะครับก็ถือว่าใช้ได้การทำประตูครับแบบไม่ได้อัพแต้มสกิลอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดคือถ้าคุณอัพแต้มสกิลเนี้ยการยิงเนี่ยแต่สองร้อยได้เลยซึ่งถือว่าเป็นค่าพลังที่ค่อนข้างเวอร์นะเอาจริงการยิงธรรมดาแล้วก็การปั่นเนี่ยให้มาก็ถือว่าเยอะมากส่วนเรื่องการส่งบอลครับส่งใกล้ส่งไกลการมองนะการเปิดทำได้หมดเลยถ้าดูจากค่าพลังนะตอนนี้ก็เป็นตัวที่ดูดีดูเด่นแถมการหาตำแหน่งหรือว่าการคุมตำแหน่งให้มาที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบด้วยดูครบเครื่องทุกค่าพลังเลยนะครับสำหรับตำแหน่งปีกก็เดี๋ยวเราไปลองกันว่ามันจะเก่งหรือเปล่านะครับทั้งในโหมด Head to Head และก็ Manager มันน่าเสียดายแค่อย่างเดียวแหละก็คือ Work Rate น่าจะมาเป็นสูงปานกลางซะมากกว่านะครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรไปครับไปลอง มาสลับคู่ต่อสู้ในตาแรกครับ full team บาร์เซโลนาอะไรครับลาฟินยาจ่ายมานี่ไงเจอไปดิเวอร์จิลฟันไดเว้ยเชชโก้ให้มาเอาหลุดเฉยเอเบโมว่าไงความเร็วจะกลับมาเกวสแต่เหมือนว่าจะวิ่งแซงไม่ไหวครับเอเบโมเฮ้ยลามินเมายาไม่ใช่ยาเมายังได้อยู่เอานี่ไงมาเกวสจิ้มไปยังไม่เข้าทางว่ะตอเลสให้มาลูกนี้ลาฟินยา ลาฟินยาจะไปไหนจะไปไหนน้องโอ้โหพาม้วนว่ะพาล้อหลอกยังได้อยู่ยังคุมเชิงได้ดีชิบหายและเปดี้ยิงไกลมาลูกนี้โอ้โหเซฟว่ะยาชินโดนเปิดมุมครับ เปิดมาลูกนี้ก็มงเคลียร์ได้สบายๆเอเบโมเก็บน้องชายเอเบโมต่อไข่ไปเองดูครับความเร็วขอลองวัดหน่อยกับเบลเด้ความเร็วว่าไงเอเบโมแซงไหมฉีกไหมฉีกไหมโอ้โหเกือบได้ว่ะ เราไปใหม่ดิไปใหม่เว้ยอย่าไปย่อท้อเอเบโมน้องชายเอเบโมเปิดขวาเปิดขวาเข้ามาลูกนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าได้วอลเล่ครับก็ถือว่าได้แอสซิสต์ไป เฟอร์รานตอเรสจ่ายมาครับลาฟินยาให้มาลูกนี้แต่ว่าซาบอต้า ผมนึกว่าดักได้นะครับดักไม่ได้ว่ะเฮ้ยโอ้โหชิบหายแล้วอุ้ยบาซ่าของแท้ปะนี่ต่อบอลกันเอาจัดเลยจ่ายดิเอออิเนต้าจ่ายต่อมาครับเอมเบโมเอมเบโมเนี่ยเลนเชฟหนึ่งทีแล้วก็หาจังหวะแทงช่องมาได้อยู่แล้วก็ยิงไกลโอ้โหอะไรวะน่ะยิงท่าแปลกๆแต่ว่าก็โดนเซฟนะได้เตะมุมอยู่ครับลูกนี้ แล้วจ่ายไปครับสูเตี๋ยวเอเบโมน้องชายได้บอลแล้วเอเบโมมาเองแล้วก็จะหาจังหวะเลนเชงมาเอเบโมมุมแคบมุมแคบมาลูกนี้โอ้โหมายิงยากอยู่แล้วครับมุมนี้ซาปาต้าจ่ายมาครับที่ไบรอันเอเบโมเอเบโมล้อหลอกมาได้สวยงามเอเบโมไปเองไปเองครับยาวๆอยู่แล้วเจอกับเดยองก็สบายๆดิปาดเข้าในเอ้ากดผิด ยังไงฟานไดสวยงามครับฟานไดจ่ายมาก่อนบาโคล่าให้มาที่อินเนต้าครับอินเนต้าโดนแซะเอ้ยอินเนต้ามันล้มบอลหรือเปล่าวะพอเจอบาซ่าเนี่ยยังได้อยู่ไปใหม่ไบรอันเอเบโมอย่ายืนรอบอลน้องชายต่อไข่มาตรงนี้แต่ว่าเขาสกัดออกไปได้นะครับ เรายังได้ทุ่มอยู่ซาปาต้าทุ่มมา เอเบโมโอ้โหเอเบโมจับบอลเห็นป่ะจังหวะเมื่อกี้นี้อะไรของมึงเนี่ย เอาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 กดผิดกดผิดโอ้โห แจกว่ะลูกนี้แจกเชฟเชนโก้ จ่ายมาก่อนนะครับชาวนากูให้มาเอเบโมยังไงเลนชิงเข้าในเอเบโมแทงช่องมาลูกนี้แต่ว่าโอ้โหจานอินเนต้ามันโดนชนนะจังหวะเมื่อกี้นี้ไม่งั้นนี่ก็คือหลุดไปแล้วนะครับ ลาฟินยาจ่ายมาให้กับเฟอร์รันครับยกมาลูกนี้มาเกวสตามทันอยู่มาเกวสแตะบอลได้แล้วก็จ่ายขึ้นหน้าไปยังพอมีเวลาครับเชฟเชโก้แทงช่องมาเอเบโมให้มาลูกนี้ซัมบอสแล้วก็แทงคืนมาโอ้โห อะไรอ่ะแทงผมแทงอะไรไปวะน่าไม่ได้แล้วเนี่ยจบเกมไปแล้วว่ะโอ้โห น่าเสียดายนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราไปตาต่อไป และทีมของฝ่ายตรงข้ามตานี้ครับเปเล่ว่ะเปเล่สตาร์พาร์ทชาโรกูให้มาลูกนี้เอเบโมจ่ายออกข้ามมาก่อนครับที่ซาบาต้าซาบาต้ารอเติมเว้ยรอเติมไปดิครับเอเบโมเอเบโมล็อกเข้าในเอเบโมว่าไงรอยิง power shot ไกลมาครับลูกนี้โอ้โหเซฟว่ะคาซิยาสชาโรกูจ่ายมาครับขึ้นหน้ามาที่บาโคล่าครับให้มาที่เอเบโมเอเบโมแทงช่องมาครับเชฟเจนโก้เชฟเจนโก้จ่ายมาก่อนเอเบโมเลนเชงมาหนึ่งทีเอเบโมได้จังหวะแล้วก็เลนเชงหนึ่งทีเอเบโมกดซ้ายเข้ามาแต่ว่ายิงช้าเกินไปยังได้อยู่ยังได้อยู่ที่ใครวะเนี่ยเอเบโมได้เฉยเลยว่ะต่อใครมาแล้วก็เลนเชงแล้วก็ปั่นนี่ไงก็มาดิครับความคล่องแคล่วว่องไวเจอไปดิเดอะแบกแมนยูเว้ยดูครับภาพช้าได้บอลมานะครับลูกนี้แล้วก็เลนเชงหลบมาปั่นซ้ายโล่งๆแบบนี้ก็ไม่เหลือขี้อยู่แล้วเปอร์ตีให้มาครับซาบอสให้มาต่อที่เอเบโมแรงหมดเฉยเลยว่ะเอเบโมยังได้อยู่เอเบโมปาดมาลูกนี้เข้าในแต่ว่าโอ้โหเขาดักอยู่แล้วครับเชฟเชนโก้เชฟเชนโก้จ่ายมาที่บาโคล่าครับตอนนี้บาโคล่าแทงช่องมาไบรอันเอเบโมความเร็วว่าไงเอเบโมไปทางเดิมเอเบโมยิงขวายิงเอ้านึกว่าจะยิงขวาครับยิงซ้ายเฉยแต่ว่าก็ไม่เข้าอยู่ดียังได้อยู่บาโคล่าจี้มาลูกนี้เอ้าสกัดได้เฉยเอเบโมไม่จ่ายอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเอเบโมเนี่ยเป็นคนเขียนแก่ตัวเว้ยแล้วก็ปั่นซ้ายโอ้โหสบายสบายครับลูกนี้ดูครับภาพช้า เลนเชงนะครับทีเดียวเรียบร้อยเลยหลงไปเลยนะครับแล้วก็ซ้ายเนี่ยมันคมอยู่แล้วอินเนต้าครับให้มาที่เปอร์ตีจ่ายมาครับเอเบโมแรงหมดแล้วนะครับแต่ว่าหลงมาได้เลนเชงสวยงามเอเบโมสับมาลูกนี้ยังได้อยู่แล้วก็ปั่นหุ้ย มาไงอะ แรงหมดแต่ว่ามันพุ่งชิบหายเลยเว้ย ทำไมมันเร็วขนาดนั้นเนี่ย ดูครับภาพช้า นี่ครับเลนเชงมานะแล้วก็เนี่ยจังหวะเนี้ยโดนแซะได้แล้วเว้ยแล้วก็สปินมามาเก็บตกบอลครับแล้วก็ปั่นซ้ายเข้าไปเฮ้ยเปเล่จ่ายมาลูกนี้ดีดีด็อกบาร์ด็อกบาร์เลนเชงครับนี่ไงผมดักอยู่แล้วครับฟานได ไปครับขึ้นหน้าไปยังพอมีเวลาลูกนี้โอ้โหจานรีบเป่าไปไหนเนี่ย มาสลับคู่ต่อสู้ใน Manager ครับกองหน้าเขาจะมีจิโนล่าเกลเบลแล้วก็พิโด ซี อาร์ เซเว่น ไปครับชาโนกูชาโนกูพาบอลขึ้นมาครับชาโนกูจ่ายก่อนมึงจ่ายก่อนเพื่อนจ่ายมาดิเออเอ็มเบโมน้องชายไปเลยครับเจอกับซาบอต้าเอ็มเบโมจ่ายเข้าในมาที่ชาโนกูให้มาลูกนี้แต่ว่าโอ้โหจานฟาวหรือเปล่ามีการสะกิดกันเล็กน้อยเอาเฮ้ยเมสซี่จ่ายมาลูกนี้ให้กับพิโด ซี อาร์ เซเว่น แปลกๆละพิโดจ่ายก่อนยังไงครับซิกยิงไกลมาลูกนี้โอ้โหเฮ้ย อะไรอะยาชินพอมีร่างใหม่มาร่างบอลลงดอตัวเก่าโดน nerf ว่ะ มาแล้วเฮ้ยเมสซี่จ่ายมาที่ฮัมซีครับแทงช่องมาลูกนี้ยังไงแกเลยเบลโอ้โหเรียบร้อยปะเนี่ยไข่วะหน้าไปเอ๋อจัดเลยนะเมาหรือเปล่าอุ้ยโอ้โหยาชินเซฟอ่ะเฮ้ยเอาเรื่องก็ถือว่ายังไม่โดน nerf นะตัวนี้ใครบอกว่าโดน nerf วะเฮ้ยไปดิเชฟเชโก้เชฟเชงโก้จ่ายมาที่เอ็มเบโมครับเบอร์สิบด้วยเอ็มเบโมจ่ายออกข้ามมาก่อนชาวโนกูชาวโนกูยังไงจะแทงช่องหรือเปล่าเอ็มเบโมมันวิ่งแล้วนะมันวิ่งแล้วจ่ายหน่อยอินต้าได้จังหวะได้จังหวะยิงขวาเข้ามาโอ้โหไม่ได้ว่ะ เปิดมาครับลูกนี้ได้หมุงหรือเปล่าเอ้าเอ้า อะไรอะ ได้เฉยเลยเว้ยบาโคล่าบอลตกมานะครับเหมือนส้มหล่นดูครับภาพช้า มันได้มาได้ไงวะเนี่ยเปิดมาลูกนี้แล้วมีการหม่งพลาดนะครับสลับใครวะนะเหมือนจะเป็นเบคเคนเบลเออร์นะหม่งพลาด เฮ้ยเฮ้ยแปลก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 พี่โดพี่โดพี่พี่โดพี่โดโอ้โหเฮ้ย พี่โด พี่ชายไปเตะซาอุทำไมมันเก่งขนาดนี้เนี่ย ไปครับอินเนต้าแทงช่องมาลูกนี้เอาหลุดเฉยบาโคล่ามาเฉยแต่ว่าโดนเสียบยังได้อยู่บาโคล่ายังไงเห็นแก่ตัวแล้วก็ปั่นซ้ายเข้ามาเฮ้ยเอ็มเบโมกูเงียบจัดเลยว่ะมึงแพ้บาโคล่าได้ไงเอ็มเบโม เอ็มเบโมมงพักบอลได้ไหมน้องอุ้ยมันมงพักบอลได้เฉยเลยว่ะแล้วก็จ่ายมาเอ็มเบโมความเร็วโอ้โหมึงไม่วิ่งเลยมันหนักอะไรวะน่ะมันอ้วนเกินไปหรือวะหรือว่ามันหนักตูดพี่โด ซี อาร์ เซเว่น ซี อาร์ เซเว่น ยังไงหาช่องจ่ายจ่ายมาตรงนี้ก็ชิปหายแล้วครับแล้วโทนี่โค้ชจ่ายมาโค้ชแม่ยิงซ้ายเข้ามาก็เรียบร้อยจีโดล่าเอ็มเบโมครับเป็นคนทุ่มแล้วมึงให้เอ็มเบโมกูทุ่มเนี่ยนะไอ้แค่กูเกาหัวเลยว่ะเพื่อนยังได้อยู่ซาบอสซาบอสจ่ายมาที่เอ็มเบโมเอ็มเบโมมาเองแล้วก็จ่ายมาลูกนี้อินาต้าจ่ายคืนมาดีสวยเอ็มเบโมน้องชายปั่นมาโอ้โหเรียบร้อยว่ะเฮ้ยเอาเรื่องนักเตะแมนยู เฮ้ยเกเรเบลเกเรเบลจ่ายมาแปลกๆละปาร์คจีซองปาร์คจีซองปั่นซ้ายเข้ามาแต่ว่าเป็นการเปิดซะมากกว่าโรนโดโรนโดปั่นขวาลูกนี้ก็เรียบร้อยครับอะไรวะเฮ้ยโดนง่ายจัง และทีมของคู่ต่อสู้ตานี้นะครับมีชาบอมกึนนะร่างใหม่ อินเนต้าครับได้บอลอินเนต้าหาช่องยิงไกลมาเอ้าอะไรอะเพิ่งเริ่มเกมนะเนี่ยไปแล้วเหรอพี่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 ลิเวอร์พูลโดนแมนยูเปิดหน้าแกงไปแล้วครับอันนี้ก็คือจำลองนะจำลองก่อนเจอจริงในศึกแดงเดือดครับบอกเลยจ่ายมาครับที่อินเนต้าครับให้มาเปอร์ตีเปอร์ตียังไงโดนดึงเสื้อครับจานโอ้โหจานโดนดึงเสื้อโดนแซะเนี่ยไม่ฟาวเฉยอะไรเนี่ยพี่ๆซื้อกรรมการหรือเปล่า ไปครับบาโคล่าจ่ายมาที่เปอร์ตีครับเปอร์ตีจ่ายมาที่เชฟเจโก้เอเบโมเหงาเนี่ยเฮ้ยเอเบโมว่าไงน้องเอเบโมไม่มีส่วนร่วมเลยอะไรเนี่ยเอาเฮ้ยแปลกๆละแปลกๆละเฮ้ยฟอรันมาไงเนี่ยฟอรันน้องอย่าทำทีมเก่ามันเคยอยู่แมนยูนะครับแต่ว่าไปใส่เสื้อของลิเวอร์พูลเฉยเลยเปิดมาลูกนี้ได้มงครับแต่ว่าแถวสองว่าไงยิงซ้ายมายังติดอยู่แล้วก็ซ้ำมาโอ้โหจอร์จเบส จอร์จเบสน้องตำนานแมนยูคือมันล่อแมนยูกันเองซะแล้วครับอุ้ยเขามาไม่พักเลยว่ะพี่ๆเนี่ยยังไงแซะไปแต่ว่ายังเข้าทางอยู่ดีชาบอมจ่ายมาเรียบร้อยเฮ้ย พี่ๆเขาเอาจริงแล้วว่ะ ไม่น่าไปแบบหมิ่นเลยว่ะไปหมิ่นเยอะเกินไง ซาวต้าทุ่มมาที่เอมเบโมเอมเบโมยังไงเอมเบโมโชว์การเปิดดิน้องโอ้โหอะไรวะมึงทำอะไรวะเอมเบโม มึงเปิดอะไรอ่ะยังได้เปิดมุมอยู่นะครับตอนนี้ เปิดมาครับว่าไงไม่แม่นเลยครับแต่ว่าเอเบโมเก็บได้แล้วก็เปิดมาอีกทีหนึ่งบาคูล่าได้มงมงไม่ได้ครับแถวสองเวอร์จิลฟานไดโอ้โหเฮ้ย ฟานไดยิงลิเวอร์พูลว่ะถือว่าสลับกันนะเพราะว่าจอร์จเบสก็ยิงแมนยูจังหวะเมื่อกี้นี้ใจเย็นนะพี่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 ใจเย็นนะเวลามันจะหมดแล้วอย่าเพิ่งยิงลูกสามจอร์จเบสไม่ใช่อันนั้นมาชาบอมกึนกลายเป็นเบิร์ดให้มาอินเนต้าอินเนต้าจ่ายมาลูกนี้ชาบอมชาบอมหาจังหวะจ่ายคืนมาจอร์จเบสยิงไกลมาเอ้าจอร์จเบสทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะโอ้โห ยิงแมนยูอีกแล้วจบเกมไปที่เรียบร้อยนะเสมอครับ สามสาม ก็น่าเสียดายอยู่นะครับที่เอาชนะพี่ๆไม่ได้โอเคครับหลังจากที่ได้ไปเล่นมานะเอาจริงเนี่ยผมคิดว่าตัวมันก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นมันดูเป็นนักเตะที่ยิงไม่ได้คมมากนะครับแต่ว่าใครที่ต้องการนักเตะสายคล่องแคล่วเลี้ยงบอลดีๆสับพุ่งๆเนี่ยผมว่าเอเบโมเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันแลกแต้มเนี่ยก็ไม่ได้แพงใช่ไหมจังหวะสับขาหลอกเล่นท่าประจำตัวเนี่ยทำได้ดีนะครับมาดูพุ่งดีแล้วก็ work rate สูงๆใช่ไหมมันไม่ค่อยลงต่ำเลยไม่ว่าจะในโหมด Head to Head แล้วก็ Manager ตอนที่ไปเล่นจริงเนี่ยผมคิดว่าเหมือนสูงปานกลางซะมากกว่านะซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วนะครับเพราะว่าเราก็คงไม่อยากให้เอเบโมเนี่ยมันลงต่ำไปเยอะมากหรอกใช่ไหมล่ะส่วนเรื่องของ Playmaker ครับเป็นพลังแฝงที่ให้มาใช่ไหมตอนที่ไปเล่นจริงเนี่ยการจ่ายบอลผมคิดว่ามันก็ทำได้โอเคอยู่การเปิดบอลอันนี้ผมคิดว่าพอใช้ได้เลยแต่ว่ามันแอบเปิดยากอยู่เพราะว่าตัวนี้ตำแหน่งปีกขวาแล้วเปิดเท้าขวาเนี่ยเท้าขวามันให้มาแค่สามนะครับก็คือเปิดเท้าขวาไม่ได้เลยต้องหักเข้าในแล้วก็เปิดซ้ายนะซึ่งคู่ต่อสู้เนี่ยเขาดักทางเราได้ง่ายมากแถมเรื่องการจบสกอร์ด้วยเท้าขวาเนี่ยไว้ใจไม่ค่อยได้นะครับโดยเฉพาะลูกการปั่นคือถ้าคุณล็อกเข้าขวามาแล้วเนี่ยแนะนำครับกดยิงธรรมดาไปเลยคมกว่าปั่นนะครับแต่ว่าเท้าซ้ายอันนี้ผมแนะนำปั่นมากกว่านะก็จะแยกกันนะครับสำหรับเท้าซ้ายเท้าขวาเนาะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ speed ไปครับเวลาวิ่งวัดทางไกลผมคิดว่าเจอกับแบ็คเนี่ยมันกินแบ็คไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะพูดตามตรงแต่ถ้าไปวิ่งวัดกับพวกเซนเตอร์หรือว่ากองกลางเนี่ยอันนี้สบายนะครับ speed ต้นน่ะมันเร็วมันจัดจ้านมากแต่ว่า speed ปลายยังไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่เอเบโมล่างนี้ซึ่งโดยรวมเลยนะครับสองร้อยจิ๊กซอว์ ถ้าคุณไม่ได้แบบเป็นแฟนแมนยูเนี่ยไม่ต้องแลกก็ได้นะพูดตามตรงคือผมว่ามีหลายตัวเลยอะที่เก่งกว่านี้อย่างเช่นคริสเตียนบูริสิตนะครับกิจกัปตันเนี่ยผมว่าเก่งกว่าเอเบโมนะครับส่วนสำหรับใครที่อยากเอาไปเล่นใน Manager เนี่ยผมว่ามันก็พอได้อาจจะไม่ได้เก่งมากอาจจะไม่ได้หวือหวามากแต่ว่าจังหวะการชิ่งบอลการทำชิ่งการจ่ายการเปิดเนี่ยเท้าซ้ายไว้ใจได้มากๆเลยนะครับอาจจะไม่ได้เทพแต่ว่าก็พอใช้งานได้ละกันใน Manager นะครับแล้วก็ Head to Head ด้วยมันเป็นตัวที่คุณต้องชอบจริงๆอ่ะเอเบโมสำหรับสายเลี้ยงนะครับคนที่ชอบเลี้ยงบอลเนี่ยก็น่าจะติดใจนะครับเพราะตัวนี้มันคล่องแคล่วแล้วก็เลี้ยงบอลดีมากๆนะโอเคครับก็จะประมาณนี้แหละสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ